ทุกคนตามพี่
อืม
ไม่ก็ได้เหนือจดใต้ ไปได้หมดเลย
เจียงไฮ้ปัตตานีก็แรปได้
จะอู้กำเมืองเหนือหรือว่าแหลงใต้อืม
อ่ะจัดให้จัด อืม จัดให้เพี้ยนถ้าเพี้ยนมาร์กอย่างนั้นก็จัดให้
ทำไมรู้สึกแย่จังวะ
เออ
จะไปปาร์ตี้ฉลองอะไรที่ภัตตาคารซันจินี่ไงเนี่ย
นั่นหาวอีกแล้ว ใช่
เดี๋ยวก็เจอเชฟ เอาขาที่มีอยู่ เอาขาไม้เคาะกระบาลน่ะหรอก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวคุณกินไปเคลียร์เอง
คุณกินนี่น่ากลัว
อินตามะ
<laughs> คุณกินไปเคลียร์นี่ไม่กลัวเท่าไหร่ อย่าส่งโคนันไปเยี่ยมก็พอ
ถ้ากินแล้วไม่เคลียร์เนี่ยอันนี้หนักแน่อาเหี้ยแม่งมีเว้ย
พี่นึกภาพว่าเราส่งโคนันไปเยี่ยมดิมันต้องมีคนตายแน่ๆ
ถ้ามี ใช่
<laughs> ถ้าโคนันไปอ่ะ
ร้อย
ซ้ายหนึ่งตี
กะโคกระเบือ
โคกระบือได้แกงนี่ แกงเลยยิ่งไปโซนนครนี่แกงแน่ๆ
ข้างบนมีปืนไหมมี
ข้ามถนนไปมีหนึ่งตี เราอยู่คนละฟากถนนเนี่ย เสียงรถไฟฟ้า
อืม
อะไร
กูได้มาตอนไหนวะ
คุณแปดอ่ะ
คุณสี่เอ้ยคุณหก
ได้มาจากไอ้นั้นหรือเปล่าไอ้ในกระเป๋าอ่ะ ไอ้ตอนกระโดดที่มันให้ของอ่ะ ไอ้
มั้ง
เวลากดแผนที่มันจะบอกว่าทำภารกิจได้อะไรอ่ะ แล้ววงอยู่ทางโน้นนะเราต้องเข้าวงทางโน้นเหรอ แล้วศัตรูมันอยู่ทางโน้นนะ อ้อมสิครับ นั่นนะนั่นนะ
อุ๊ย
ผมมานี่แล้วผมไม่รู้เรื่อง เย้ยเจอละเจอละเจอละ อยู่มุมนี้เลย มุมนี้มักฟ้ามักฟ้า
มาฟ้าโอเค
หยิกยักหยิกยักอยู่แถวๆนั้นน่ะ
จากมุมกูมองไม่เห็นว่ะ
ใช่ใช่มันอยู่ในรั้วผมไม่มีสโคปยิงอ่ะ
มันไม่ออกมา
นั่นนะเบอร์สี่เข้าแล้วนั่นนะ อ่ะสุดยอดเบอร์สี่ โอเคมีวิ่งจากมาเขียวจะมาช่วย เบอร์สี่โดนรุมเบอร์สี่โดนรุม เบอร์สี่ร่วง ผมกำลังเข้า ไม่ตุยไม่ตุย วิ่งกลับไปแล้ว
เหี้ย
ตัวเดียว
ตัวเดียวตัวเดียววิ่งไปหามึงแล้ว
ตายเลยตายเลย
โอเค เบอร์สี่อยู่ไหนวะ
โน่นนะเพื่อนไปดึงนั่น
อ๋อเพื่อนเก็บเพื่อนเก็บเบอร์ชุดบูชิปไปแล้ว
เออเห็นเพื่อนวิ่งไปที่ศพเบอร์สี่ละโอเค ในที่สุดก็เคลียร์หมด คูณหกมานี่ตัวสุดท้ายอยู่นี่เมื่อกี้มีคูณแปดด้วย
อิ่มจังตังอยู่ครบ <chuckles>
เพื่อนเก็บคูณแปดไปยังเก็บไปแล้ว
ทำไมกูใช้
ขอ เอ้า
ไอ้นี่ดีกว่าวะ
สไนหายจะเก็บสไนซะหน่อยหายไปละ
หืม
จะเก็บ เอ็ม ยี่สิบสี่ ซะหน่อยหายไปละไม่เอาแล้วนะ จะเก็บแล้วหายก็ไม่ต้องเก็บ ไม่ยากเลย เอาคามาแทนนะ เอาแล้วทำไมเก็บคาแล้วทำไมเป็น ยู เอ็ม พี วะ เอาคามาเออ ต้องสลับกันสิ ไปเข้าวงอีกว่ะเกินไปหมดแล้วเหลือแต่ผมแล้วมั้ง ไอ้วง อี เอ็ม พี เสือกมาในตำแหน่งที่ผมจะต้องไปเอารถอีกไปเลยก่อนวงเกิดไปเร็ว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  เลี้ยวลงนาเลย เพื่อออกนอกวง
เพื่อนมายัง
เพื่อนไปแล้ว เพื่อนไปไหนแล้ว อ๋อเพื่อนไปอยู่บ้านโน้นกำลังเรียกเบอร์สี่อยู่ เราล่วงหน้าไปก่อนได้เลย พอมากให้เบอร์สี่ก็เข้าชาร์จทันที หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นตุยสิครับ ไม่มีปลายเลยจีโอ้โหวงตรงนั้นมันเป็นเมืองพี่
กลับไปเอารถ รอเพี้ยน
เพื่อนมันโดดในวงอะเราต้องดูว่าเพื่อนโดดไหน หรือไม่ก็รีบเข้าไปแคมป์ในวงเพื่อรอเพื่อน ไปไหนเราตกลง เดี๋ยวรอแถวนี้ก่อน
รอแถวนี้ก่อนก็ได้ เอาเดี๋ยวเบอร์สี่
อะไร เบอร์สี่ไม่ว่าเบอร์หนึ่งยังอยู่ โน่นอยู่เลย หันอยู่นอกวงอยู่เลย แล้วเบอร์สี่เข้าแล้วเหรอ
ใช่
ใจร้อน สุดๆ อยู่แถวไหนเอ่ย เอาเรียบร้อยเบอร์สี่ล่วง ยังไม่ทันเห็นตัวเลยล่วงซะแล้ว อ่ะยิงไปเลย ผมไม่รู้มันอยู่ไหน ให้พี่ยิงไปเลยละกัน
เบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งโดดร่มมาอยู่
กูหาหามุม โดนอีกตัวหนึ่งเล่นอยู่
ไม่เห็นนะไม่รู้อยู่ตรงไหนเมืองใหญ่ ดูยากมุมมันเยอะ อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วโอ้โหเห็นแล้วเต็มเต็มเลยเต็มหัวเลย มันนะยิงผมเต็มหัวเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่แน่ไม่โดนไม่โดนไม่โดน เฮ้ยนี่แน่ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
มันพะวงสองด้านอยู่
เรียบร้อยพี่หมดละ หมดละหมดละ
ยัง
หมดละ กระสุนผมมาหมดละ
อะไรกระสุนอะไรวะ
เจ็ด
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาได้สไนใช่ไหมอ่ะ
ใช่ ไม่รู้มันไปไหนหมดแล้วนะเราไปเข้าวงกันดีกว่าพี่
เดี๋ยวสิ แป๊บนึง
โอ้
<laughs> กูบอกแล้วแป๊บหนึ่ง
เลยหินเหี้ยนี่กระโดดเกาะไม่ได้ด้วย นั่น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 เพื่อนเป็นไอ้ยอดนี่หว่า อย่างน้อยเรามีไอ้ยอดคุมกะลาหัวเราอยู่ ไอ้ยอดเราปลอดภัยวะ แต่ข้างๆยอดดูท่าทางจะไม่ปลอดภัยเท่าไหร่ โอ้โหข้างหลังนี่นะ รถใครมาอีกเนี่ย
ยังไงมันมารับเพื่อนมัน ถ้ามันไม่มารับเพื่อนมันก็คือมันมามันมาเก็บเพื่อนมัน เอ้าใครมาใกล้ๆเลย
ใช่ที่ผมวิ่งมาเมื่อกี้
ระวังระวังระวังถอยมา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 
รถไฟฟ้าข้างหน้า ตาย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  โอ้โห
โอ้ยเหี้ย
รถมาอีกแล้ว
อุ้ยเพื่อนโดน
เพื่อนน็อก
ไอ้ยอดโดน
ขาดตกลงมาก็ไม่ได้ด้วย
เดี๋ยวดูสิ
ฝั่งโน้นอะ
มาทางไหน
รถไปขวา หลุมนี้อยู่ได้
เออให้มันไปปะทะกันเองเหอะอ่ะจอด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 
เดี๋ยวเดี๋ยวมีกระสุน โอ้โหไม่มีลูกเจ็ดมาฝากเลย ย่องไปได้อยู่ผมว่า เฮ้ยหลังหินนะ หลังหิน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  น็อก หลังหินหลังหินหลังหิน หลังหินหลังหินมากฟ้ามากฟ้า จักรยาน บี วาย ดี ด้วยนะชื่อ
อืม
ไอ้แก๊งรถไฟฟ้าจีนนี่หว่า
โอ้โหเหี้ยเต็มที่เลย เดีย
ใช่ โอ้โห แล้วมันอยู่ในวง
ไปละ <laughs> มาแล้วเก็บกลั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 บทางเก่าเร็ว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 กลับทางเก่า เร็ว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 กลับทางเก่าเร็ว
ทำไมไม่เอารถไป
ไม่เอาไม่เอา
โอ้โหที่นี่ไม่พกลูกเจ็ดกันมาหรือไงวะ แค่ลูกเจ็ดนะมันยากตรงไหน โอ้ยวงแรงวงแรงแรงมากด้วย ฮ่าฮ่า ฝากด้วยพี่
อ้าว
ไม่ไหวไม่ไหวเข้าวงไม่ทัน อ่ะฮือ วงแรงมาก นัดเดียวร่วง โอ้มาดึงเพื่อนได้พอดีเลยโอ้สองคนด้วย รถมาซ้ายระวัง เต็มตี้เลยสามคนมันไม่เห็นพี่นะระเบิดได้ไหม น็อกได้หนึ่ง เด้งออกเด้งออกย้ำอีกลูก เด้งออกสไนปังล่วงเลย เอ้าไม่ทัน ระเบิดรถสดีไหมเนี่ย เห็นแล้ว
<laughs>
ที่สามว่ะ